สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่มาชวนนะมาชวนซ่อมไกด์นะครับนะพอดีไกด์เดิมเนี่ยมันขึ้นสนิมและแตกหักไปแล้วนะครับนะคราวนี้ ก็เลยมาทำเป็นไกด์วนซะเลยนะครับนะไกด์วนนะครับนะหน้าตาจะวนประมาณนี้นะครับนะ นี่แหละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับนะก็คือด้ายนะครับด้ายพันคันเออมีคนถามผมว่าเอาด้ายธรรมดาได้ไหมด้ายธรรมดา มันจะเป็นขนนะครับนะเวลาพันไปแล้วมันเวลาเคลือบน้ำยาแล้วเนี่ย มันจะเป็นขน นะทิ่มแหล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 มขึ้นมาเต็มเลยครับนะและงานจะไม่สวยนะครับนะด้ายพันคันเนี่ยมีข้อดีก็คือว่าเรียบมัน นะครับนะด้ายจะไม่เป็นขนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็คือดิ้นเพื่อตัดความสวยงามนะครับ นะดิ้นดิ้นก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ นะ นี่ครับ แล้วก็ด้ายจบนะครับผมเรียกด้ายจบนะฮะ ด้ายจบก็คือตัวไว้จบเนี้ยนะครับนะจะใช้ด้ายอะไรก็ได้ครับนะเส้นที่ขนาดใกล้เคียงกัน นะครับ เราก็ตัดมาอย่างนี้นะครับตัดแล้วทำวงไว้ นี่ครับนะ อย่างนี้นะครับยังไม่ใช้ก่อนนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือกระดาษกาวครับ นะกระดาษกาวนี้ใช้งานจิปาถะเลยครับไว้ ไว้หยุดได้ไว้อะไรนะครับนะ ตอนแรกก็จัดเรียงคร่าวๆก่อนนะครับว่าจะเอาลักษณะไหน นะเสร็จแล้วก็เริ่มขึ้นดิ้นก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับนะผมจะพันแบบแบบนี้นะครับนะ แบบมีขีดทองนิดนึงนะครับนะ ก็เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยตัวด้ายตัวด้ายหลักของเรานะครับ นะ ตัวด้ายหลักของเรา ก่อนที่จะลงด้ายหลักนะครับนะเอาด้ายดิ้นนะครับ แซมไว้ก่อนเลยนะ นี่ครับนะ แปะไว้ก่อนเลยครับมันจะได้ ติดแน่นๆนะมันจะได้ล็อกอยู่แน่นๆเลยนะครับ เสร็จแล้ว เอาด้ายนี้คล้องเข้าอย่างนี้นะครับ นะ เข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันไปสักสองสามรอบนะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าจะชอบแบบไหนชอบหนาชอบบางนะ นะครับ เราก็เอาไอ้กระดาษกาวนะครับแปะ อีกเส้นหนึ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้มันรกรุงรังนะครับ ไม่ให้มันมาผ่านมั่วนะเนี่ยครับผมเอาสักสามรอบนี้แล้วกันนะครับจากนั้นขีบดิ้นครับ ดิ้นที่เราคล้องไว้เมื่อกี้นะครับนะ เอามา จับมาตวัดอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ตวัดนี้ นะ นี่ครับแล้วก็พันไปสัก สามสี่ รอบนะครับ นี่นะครับก็พันเข้าไปใหม่ สาม สี่ ห้ารอบ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความหนา ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน นะแล้วก็กระดาษกาวแปะไว้ นะครับ จากนั้นมาคลายตัวดิ้นออก นะครับ แล้วก็จับตัวดิ้นมานอกนะฮะ จับตัวดิ้นมานอกแล้วก็ เอาเข้าอย่างนี้ จับเป็นเส้นคู่นะครับ ครับจับเป็นเส้นคู่เสร็จปั๊บ จบนะครับจบดิ้น ด้วยการกลับตวัดกลับเข้าในอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ นะ แล้วก็พันด้ายหลัก นะครับ คราวนี้เราจะมาตัดไอตัวด้ายกัน นะตัดออกให้หมดเลยครับจะได้ไม่รกรุงรังนะ แล้วก็พันด้ายหลักไปเลยครับ เสร็จแล้วก่อนที่จะพันถึง สุดนะครับนะตัวก็เราก็ต้องใส่ด้ายจบไปก่อน นี่ครับใส่ด้ายจบ ใส่ด้ายจบไปนะครับ แล้วก็พันต่อไปเรื่อยๆ พันแล้วก็จัดไปด้วยนะครับมันจะได้สวยๆนะ ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ตัดได้เลยครับ ตัดจากนั้นนะครับสอดปลายนะครับ เข้าที่ห่วงที่เราทำไว้นะฮะ เป็นด้ายจบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึง ปุ๊บ นี่ครับมันก็จะจบแล้ว นะฮะ เราก็ค่อยๆจัดแต่งครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับตัด นะตัดระวังโดนด้ายหลักนะครับ นี่ แล้วก็เก็บรอยนะฮะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้น มาเก็บดิ้นอีกทีหนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วครับ จัดนิดหน่อย ครับหลังจากพันเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็คราวนี้เรามาเคลือบกันนะครับเคลือบก็เป็นน้ำยาอีพ็อกซี่นะครับนะ เป็นอีพ็อกซี่อีพ็อกซี่ใสนะครับนะ ตัว นี้ผมซื้อมาจาก ลาดกระบังเรซิน นะครับซื้อมานานแล้วล่ะครับนะซื้อมาลิตรหนึ่งตั้งใช้ตั้งนานแล้วนะยังไม่หมดเลยครับ ก็คุณสมบัติมันจะเนื้อค่อนข้างแข็ง นะเนื้อค่อนข้างแข็งแข็งกว่าน้ำยาเคลือบคันปกติ คราวนี้เรามาผสมเลยครับเคลือบกันเลย นะครับลงน้ำยาชั้นแรกนะก็ ลงให้ทั่วเลยนะครับ แต่ระวังล้นขอบนิดนึง เนี่ยครับจะได้ประมาณนี้แล้วก็รอจนกว่ามันจะเซ็ตตัวนะครับ ช่วงนี้ระวังมันหยดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง action กันนะครับนะหลังจากที่ทำมาแล้วนะครับนะอันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันนะครับนะแล้วก็ พอจะลองได้แต่ยังใช้งานไม่ได้นะครับนะใช้งานได้เต็มที่เนี่ยต้องเราเราทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วัน นะครับถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ดูแปลกๆดีนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครสนใจก็ไปลองทำกันดูนะครับนะก็จริงๆแล้วมันก็จะว่าทำง่ายไหมก็ง่ายนะครับจะว่าทำยากไหมก็ยากนะครับนะขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับนะแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ